สวัสดีครับพบกับช่อง Dadai รีวิวนะครับ คลิปนี้นะครับเรามีกาชาปอง 3 ชิ้นเลยนะครับ เป็น 3 ชิ้นจากตัวละคร Deadpool นะครับนี่นะครับ เดี๋ยว Dadai จะแกะให้ดูทีละลูกก่อนนะครับ นี่จะมี 3 คลิปนะครับ เริ่มกันที่อันแรกกันก่อนนะครับ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ก็จะเป็นหน้าของ Deadpool นะครับ ดูคู่มือก่อน ว่ามันคืออะไร นี่คือกาชาปองเอาข้างในจะเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ มี 3 แบบนะครับ วิธีการประกอบกาชาปอง Deadpool ตัวนี้นะ ก็คือหน้าเขาแบบนี้กับหัวเขาแบบนี้นะ เราดึงอันข้างหลังตรงกลางนี้ออกก่อน ไม่ใช้นะเสร็จแล้วเราก็เอาตัวเขาเนี่ยใส่เข้ามาอย่างนี้ นี่ แล้วก็เอาฝาหลังปิดแบบนี้ นี่ก็จะได้ Deadpool มาแล้วถือดาบไขว้เลยนะครับนี่คือ Deadpool กาชาปองลูกแรกนะครับ เดี๋ยวอีก 2 ลูกนะมาติดตามกันต่อในคลิปถัดไปนะครับ